กฎนั้นได้เปลี่ยนไปแล้ว มันมีเส้นบางๆอยู่ระหว่างถูกและผิด และที่ไหนสักที่ ในเงามืดนั้น พวกเขาส่งเรามาเพื่อตามหามัน
Watcher ถึง Six Actual เป้าหมายอยู่ในบ้านหลัก คุณต้องสังหารผู้มีอำนาจ
บราโวซิกซ์ เข้าที่มืด
เคลียร์พื้นที่
Victor six four ไปได้
ตอนนี้อาวุธสารเคมีกำลังอยู่ในป่า
ฟอร์แมนรับทราบแล้ว
โปรดทราบพวกข้าศึกกำลังทำร้ายพลเรือน
พาไปที่ปลอดภัยแล้วเข้า
พวกเราแปดเปื้อน เพื่อให้โลกยังคงขาวสะอาด นั่นแหละภารกิจ
ไปไปไป
ใครอยู่ทีมคุณบ้าง
สหายเก่าบางส่วนน่ะ